สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง สู่สู่คน มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่ง
ตามจากเคย
บ้านผม
ยามบ้านอยู่ไกล
กำลังให้ช่าง เพิ่นกำลังฉาบอย่างขะมักเขม้นปาดสามเหลี่ยมจวดจวด
ยังมีคนไหลดมดอน ในเมืองยามดึก เหงาตึกทั้งเมืองโลกล้อม
ช่าง
ดีใจ
ปาดสามเหลี่ยม
คนไกล ดองเงินบอกพร้อมจึงยอมรอวัน
เอา ขึ้นบ้านใหม่สร้างบ้านหลังใหม่ จักสิหมดน้อยหมดหลายก็เฮ็ด
ได้ ยินลมหนา
ไปซั้นล่ะ
ว เหงาใจอยู่ในเมือง
<laughs>
อยากขึ้นบ้านดุง ไปนอนเถียงนา
เบิ่ง เอาไปก็ได้
ป่า ฝากสายลมบอกสาว
ช่างผู้หนึ่งกำลังสม
ว่ายังคิดฮอดบ่จาง เมื่อใดที่โชคเยือนทาง
งานนี้บ่มีกรรมกรช่างทำเองเฮ็ดเองผสมเอง
กลับไปนา
<laughs> มีแต่ช่างทั้งทำเองทั้งนั้น สมปูนก็แม่นช่าง ร่อนทรายก็แม่นช่างล่ะ <laughs> กรรมกรบ่มี มีช่างอยู่สี่คน บุกลุย เป็นงานลุยอย่างขนาดเลยวะ นี่ช่างผู้หนึ่งกำลังหาแนวสิจับเสี้ยมเหลี่ยมหน้าต่าง <laughs> งุ่มซาวซาวอยู่ ผู้เดียว ช่างผู้หนึ่งก็ปาดสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมจวดจวดอยู่นั่น <coughs> โอ้ โอ้ไปว่ามาก็ ขัดคอไป เพิ่นก็กำลัง สิดน้ำบับบับเพิ่นสิ จับเสี้ยมจับเหลี่ยมหน้าต่าง อยู่มุมพู้น ทางพู้นเพิ่นก็ปาดสามเหลี่ยมจวดจวดอยู่ ช่างผู้หนึ่งก็สมปูนอย่างขะมักเขม้น คักคัก เขาเจ้าก็แยกงานกันทำเดะ บ่แม่นหัน กันเข้ามุม เป็นงาน แล้วบ่เป็นงานน่ะ พู้น ตักปูนแล่นแล่นแล้วเพิ่นสิ ป้ายปูนเดะบาดนี้ พู้น เริ่มติดปูนปั๊บแป๊บปั๊บแป๊บแล้ว ติดซ้ายติดขวาล่ะ นำเหลี่ยมหน้าต่าง ว่าสิเฮ็ดเองก็ขี้คร้าน เมื่อย มันบ่แล้วง่ายดอกสิเฮ็ดเองก็ดาย จ้างช่างเพิ่นคือเก่าหั้นล่ะ พู้น จับปั๊บ ปิดปั๊บข้างซ้าย ปิดปั๊บข้างขวาล่ะ เพิ่นกำลังจับเหลี่ยมหน้าต่าง นั่น ฝีมือแหน่อยู่ดอกช่างหมู่นี้ก็ดาย <laughs> เอา ปิดปั๊บ ปิดปั๊บข้างซ้าย ปิดปั๊บข้างซ้ายมาใส่ข้างขวา รูดมา
เคยเลือนลาง
ช่างผู้ทำชำนาญงาน
อยาก ขึ้นไปที่ซอยผู้สาวคิดฮอดคำเคยหยอกเย้า
จับสามเหลี่ยมล่ะช่าง
แต่แสงเดือนดาวกันพ้อง
กำลังเบิ่งสถานการณ์อยู่ แบบใดบุอยู่
กลิ่นหอมแก้มนาง
หรือมันปาดแล้วก็บ่จัก
บ่เคยจางจากใจ ยามอ้ายอยู่ไกล
ช่างผู้หนึ่งกำลังขนทรายมา
ยังมีอุ่นไหลดมดอม
ผสมปูนอยู่
ในเมืองยามดึก
สองกระบะ สามกระบะ
เหงาตึกข้ามันโอบล้อมบีบใจคนไตรตรอง
ลุยเป็นลุยล่ะเด้อ
เหมือนบอกร้องจึงยอมร้อง
ขีด ช่างแคลเซียมขีดปูนเหี่ยเพิ่นก็มา
จากคืนบ้านทุ่ง
กวาดออกทำความสะอาดบ่ให้มันติดพื้น
ไปนอนเถียงนามุงฟาง
<laughs>
ฝากสายลมบอกสาวว่ายังคิดฮอดบอกสาว
แต่ว่ามีเสียงรบกวนแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
เมื่อใดที่โชคเย็นบ้างกลับไปนั่งเถียงนากลางนา เมื่อใดที่โชคเย็นบ้าง
มีเสียงรบกวนนิดนิดหนึ่งเสียงเพลงอะไรบุ
กลับไปนั่งเถียงนากลาง
โอ้
นา
ลืมลบ ลบเสียงเพลงออกเนาะ เอา สมกระบะนั่นแล้วก็มาสมกระบะนี่ล่ะ สมไว้เป็น สองสามกระบะเอาโลด
คิดถึงใจ
เพิ่นสิเข็นทรายมานี่เพิ่นก็ร่อนทรายไว้ใส่พื้นไว้ พัว เชื่อมใส่รถเข็นอยู่นี่ กระบะนั่นอยู่ทางหลังมันก็มัน เพิ่นร่อนทรายใส่น้ำไว้น่ะ เพิ่น เพิ่น เพิ่นบ่ทันได้ตักออกจากกระบะอยู่ ทั้งน้ำทั้งทราย
ลืมใกล้ตามาไกลหายใจ ลำบากอยากขอ
ตักใส่รถเข็นก็มาเท
ลมหายใจด้วยรัก
ไว้ ใส่ อั่นกระบะ
คิด ถึงเธอ
ผสมปูนอยู่ทางพี้ทางใน
โทรคุยกันสักหน่อย แค่เพียงวันละครั้ง ได้นอนกอดเสียงทางโทรก็ยังดี
แต่ละคน
คิดถึงใจจะขา
แยกกันเฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน
ด สุดสว่างคา
เอ้า หายไปทางใดล่ะช่างนี่ก็ดาย ว่าหั้นคือเห็นยืนแท่แล้อยู่ทาง
อาจจะถา ม
นั่งร้าน มาพี้มาพี้
ว่าทำไม อ้ายถึงทำได้
ปั้นปูนแน่นแน่นมาพี้นึกว่าสิไปปาดสามเหลี่ยมอยู่หั้นให้มันแล้วมันบ่แม่นตั่วนี้
ขนาดนี้เพื่อเธอ
เอ้า มาปั้นปูนช่วยช่าง
เพราะเธอ สำคัญกว่าลมหายใจ
เสื้อสีส้มอยู่พี้ก็ได้จ้ะ
ชีวิตถูกกำหนดไว้ ให้อ้ายเกิดมาดูแล
ทางพี้มันกำลังทั้งแต่งทั้ง ปั้น
เธอ ขอเป็นรักแท้และว่าเคียงข้างยามทุกข์เสมอ
แต่งผู้เดียวบ่แล้วง่ายติช่างเสื้อแหล่มันก็เลยมาเฮ็ดช่วยติ
อ้ายขอทำทุกอย่างเพื่อเธอ ลมหายใจ เพื่อเธอ
แต่งไป
คนนี้
ได้แล้วมันก็ลงฟองบ่ ปูนแน่นแน่น กำลังลงฟองที่เพิ่นปั้นเพิ่นปั้นแล้ว
ถ้าตอบรักเธอแค่นั้น ก้อนหินละลายถึงจะเลิกรา
ฟองแล้วเพิ่นก็สิ ให้เปียก
ได้มีเธอก็สุขใจนะ
อ่อนรอยอ่อนติ
ลืมความลำบาก
ขูดออก ขูดหน้าทรายออกมันก็สิ
ที่เจอที่
เรียบงามอีกจ้ะ
มี เธอคือรักจริง
กว่าเก่า
ที่อ้ายกอดไว้แนบใจดวงนี้ จะเก็บทุกช่วงนาที ชีวิตที่มีใช้รักเพียง
ช่างนี่ก็จุดใดมันบ่งามมันก็ปูนเสริมเติมแต่งไป
เธอ หากจะถาม
จุดใดมันเป็น
ว่าทำไม
มันบ่เรียบ
อ้ายถึงทำได้ ขนาดนี้เพื่อเธอ เพราะเธอ สำคัญกว่าลมหายใจ
ผู้หนึ่งลงฟองผู้หนึ่งก็
ชีวิตถูกกำหนดไว้
แต่งหน้าไปนำ
ให้อ้ายเกิดมาดูแลเธอ ขอเป็นรักแท้
มาหาสอบตำเอาป กันซะแล้ว
แต่ว่าเคียงข้างยามทุกข์เสมอ อ้ายขอทำทุกอย่างเพื่อเธอ ลมหายใจเพื่อเธอคนนี้ อ้ายขอทำทุกอย่างเพื่อเธอ
แต่งนำขอบนำมุมให้มันงามเดะนั่น
ลมหายใจ
ให้มันตรง
เพื่อเธอ คนนี้
จากเสื้อสีส้มแต่งมุมบ่ แต่งมุมให้มันตรง โฟร์แมนมาเบิ่งเขาก็เบิ่งมุมนั่นล่ะ คันมุมเป็นคลื่นนี่แสดงว่าบ่ บ่เป็นเอาละ บ่ผ่าน มุมเสานี่มันสิเป็นคลื่น เพราะเราเหลียวเห็นเดะ ก็เสริมปูนเข้าไป แต่งเข้าไป สามเหลี่ยมทาบทาบมันจักหน่อยบัดนี้ตรงลิบ เออ โฟร์แมนเบิ่งก็สิ เออ
นานเหลือเกินที่ไม่ได้รัก กัน ความคุ้นเคยเดิมๆจากคน
ตีนมันก็ต้องให้มันเสมอกัน ว่ามัน นูนหม้องหั้นหม้องนี้
รู้ ใจ
ตีนมันนี่มัน แต่ว่าปูกระเบื้องนี่มันก็สิ
จากที่เคย นาน
ได้ตรงลิบปูกระเบื้อง
กอดได้เพียงใน ใจ
ถ้า
ทรมานเพียงใด
ตีนมันบ่ตรงนี่ปูกระเบื้องนี่มันจะเห็นเลยกระเบื้องมันจะฟ้องมาเลยว่าจุดนั้น
และยัง ถึง เหงา เหลือเกินเวลา
มันบ่
ขาดเธอ
มันบ่ตรงจุดนี้บ่ตรงกระเบื้องมันจะเห็นเลย
ชิดใกล้ ความรัก มากมายและอยู่มากไป นิดหนึ่ง
สาเหตุของมัน
ออกซิเจนหัวใจ ลดน้อยลงไปฉันจึง โอยโอยบ้างอะไรบ้างอยู่อย่างนี้
ฟองน้ำมันก็ฟองน้ำรุ่นหนา
โอ้ยคิดถึงใจจะขา
รุ่นหนารุ่นแข็ง
ด
คนกำบักอย่างบ่ได้ใส่
ว่าขา
บ่ได้ติดเกียงหยังวะ
ดใจ แค่ได้ยินเสียงในสายไปตายก็หายทุกทีอยากฟ้องแย่ง
พู้น
ฟ้อง อยากกอดทางโทรศัพท์สักทีได้คำ
คักอยู่ แต่ว่าผู้บางคนสง สิเห็นอยู่ สงสัยบ่น้อ ถังฉีดยานี่เพิ่นเอามาหยัง เดี๋ยวก็รู้นั่นเด้ ถังฉีดยาเพิ่นเอามา เพิ่นเอามาพ่นน้ำ มาพ่นน้ำเวลา ขัดหน้าปูนแม่นบ่ ขัดหน้าปูนเพิ่น เพิ่นบ่ได้ใช้เกียงขัดแล้วเพิ่นใช้เฟี้ยง แม่นบ่ล่ะ ใช้เฟี้ยงขัด แล้วถังฉีดยาก็เอามา เอามาพ่น เอามาพ่น พ่นน้ำใส่ โดยที่บ่ต้องใช้แปรงฉีดน้ำบับบับ ให้มันเสีย ให้มันเซ่อซ่า ผู้หนึ่งใช้เฟี้ยงปั่น เฟี้ยงขัด ผู้หนึ่งก็พ่นน้ำใส่ล่ะบัดนี้ นั่น มันจะง่ายขึ้น มันจะเร็วกว่ากันอยู่ จะเร็วกว่าเอาเกียงปั่น เกียงปั่นแล้วก็แปรงตีน้ำบับบับโอ้ยปวดแขนตายห่า แล้วก็เป็นงานใช้ช้าพร้อมแบบ อันนี้แบบ แบบนี้มันจะเร็วกว่ากัน แล้วไว ผู้หนึ่งพ่นน้ำไป ผู้หนึ่งก็ใช้เครื่องขัดขัดไปเลยโดยบ่ต้อง ใช้เกียงขัด ครับ มันจะเร็วกว่ากัน ใช้ง่ายพร้อม หน้าปูนก็ขัดแบบง่ายง่ายไปเลย มันก็จะเรียบกว่ากันกว่ากว่าเราเอาเกียงขัดเดะ นั่นเห็นบ่ เกียงขัดแล้วมันก็เป็นปื้น บางช่างนั่น เอาเกียงขัด ขัดแต่หม้องเป็น หม้องเดียวจั่งซั้นเป็นเป็นหลุมเนาะ เป็นหลุมเป็นปื้นเป็นปื้นอยู่ เวลาทาสีนั่น จุดใดเป็นปื้นนั่น ลูกกลิ้งมันบ่ลงเดะ ที่แรกเพิ่นก็เอาเครื่องขัดอยู่ดอก ก็ผู้หนึ่งก็ตีน้ำ เอา แปรงมาตีน้ำ เอากำ ฟองน้ำสีดน้ำใส่ บัดนี้ผมก็เลยบอก ผมก็คิดมันบ่ต้องยากเอาเครื่องฉีดยานี่มาพ่นบัดนี้ มันจะง่ายกว่ากัน บางอย่างช่างก็คิดบ่ทันดอกหวา เอามาให้ พ่นใส่แล้ว โอ้ พะนะ ช่างก็โอ้ เข้าท่าพู้นวะ แล้วก็ลงคลองไป อยู่แต่หม้องเก่ามันสิแล้วง่ายบ่ล่ะ ไปไวอยู่ดอก เฮ็ดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็แล้ว หาหยังน้อง่วงๆเนาะบัด นี่สิหาถังน้ำเพิ่นเนาะ ถังปูน มาแต่งเนาะบัดนี้ก็ ถังปูนหรือถังน้ำ ถังน้ำเพิ่นมาตี ช่างนี่ก็งุมๆเซาๆอยู่ ช่างจับเสียมนี่ก็ได้ หาหน่อหาแนวเพิ่นสิจับเชื่อมเหลี่ยมหน้าต่าง <laughs> กำลังทำอยู่ เล็งหน้าตรงมันอยู่ อืม แจ๋ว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  อืม กองทรายเพิ่น ร่อนใส่กระบะไว้นี่ ยังบ่ทันได้ตักออกอยู่นี่ นี่กองทรายที่บ่ทันร่อนอยู่ทางนอก อันกองอยู่พื้นนี่ร่อนแล้ว